ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวง ปู่หลวงตาหลวงพ่อจะพูดจะกล่าว ปรารภเรื่องการให้ฟังลูกหลานศรัทธาญาติโยม วันนี้เป็นวันอังคาร เป็นวันอังคารที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เป็นวันขึ้นสิบค่ำเดือนหนึ่งปีฉลูพระ ที่มาร่วมงานในวันนี้เช้าวันนี้สามสิบสองรูป แล้วก็วันนี้เป็นวันเริ่มงานศรัทธาญาติโยมลูกหลาน กำหนดการพิธีบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต วันที่สิบสี่วันนี้วันที่สิบสี่นะวันที่สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตวงเล็บ วัดถ้ำกองเพลอำเภอโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพู วันอังคารที่สิบสี่ธันวาคมหกสิบสี่ขึ้นสิบค่ำเดือนหนึ่ง ภิกษุสงฆ์พ่อค้าประชาชนทุกพุทธบริษัทพร้อมกันณบริเวณอัฐบริขารเขมาภิรโตหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตนะ แล้วก็ วันนี้ ตอนเช้าบิณฑบาตฉันเช้า แล้วก็ศรัทธาญาติโยมใครเข้าว่าจะหลั่งไหลเข้ามาจาก จาตุรทิศ ในทิศทั้งสี่ เพราะว่าหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต สมัยเมื่อท่านสงธาตุขันธ์หรือว่าหลวงปู่ขาว อนารโยที่ท่านเป็นประธาน วัดถ้ำกองเพลเมื่อท่านอยู่พวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทั้งหลายก็หลั่งไหลมาจาก ทุกหัวละแหงของ ประเทศหรือว่าในท้องถิ่น จังหวัดอุดรหนองคายหนองบัวลำพูเลย ขอนแก่นสกลนครนครพนมในละแวกนี้เกือบทั้งหมด ก็เป็นที่รู้กัน ว่าเป็น วัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเพราะนั้นวันนี้หลวงปู่ท่านได้จากไป หลวงปู่ใหญ่ก็ไม่ว่ากันละจากไปนานแล้วแต่หลวงปู่บุญเพ็ง เมื่อท่านจากไปพวกเราก็ได้คิดปรารภกันขึ้นว่าควรจะสร้างสถูปและเจดีย์ ไว้ที่ถ้ำกองเพลก็ได้ปรารภกันตั้งแต่วันท่านสิ้นวันมรณภาพแต่ก่อนหน้านี้ หลวงปู่ท่านทรงธาตุขันธ์ท่านท่านนั่งวินแชร์รถเข็นอยู่นะแต่ท่านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ท่านก็ได้ เอ่อ บอกหลวงพ่อ ให้เข้ามา กราบมาคารวะท่านท่านก็บอกอยากจะลักษณะธรรมลักษณะพิพิธภัณฑ์ลักษณะอย่างนั้นล่ะ แต่หลวงพ่อก็ถาม ถามเรื่องจตุปัจจัย ที่ท่านจะทำ ท่านก็ได้เก็บจตุปัจจัยไว้ประมาณห้าล้านในลักษณะอย่างนั้นแหละหลวงพ่อโอ้โห เงินห้าล้านทุกวันนี้ไม่พอหรอกในนึกในใจนะเอาเถอะนะแต่ถึงยังไงคือความปรารภของท่านในใจของท่านนะ ท่านก็อยากจะให้ เอ่อเป็นเจดีย์หรือพิพิธภัณฑ์ แต่ปัจจัยเพียงแค่นี้เพราะหลวงพ่อเคยสร้างเคยทำมาแล้ว มันไม่ใช่เงิน สี่ห้าล้านล่ะมันเป็นต้องสิบขึ้นไปหลวงพ่อก็กะไว้ในใจนะ หลวงพ่อก็ครับผม จากนั้นท่านก็ป่วยพอป่วยหลวงพ่อก็เอง เป็น เจ้าของไข้ ที่ท่านไปป่วยอยู่ศรีนครินทร์นะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองสืบเนื่องกับหลวงปู่มา เธอจะว่าสม่ำเสมอก็ใช่ถือว่าเป็นพี่ชาย พอเป็นลูกหลวงปู่มั่น คนถูกท้องถือว่าเป็นอาครับก็ได้ หลวงปู่ล่าหลวงตามหาบัวนะเป็นพ่อนะ อันนี้ถือว่าเป็นอาเป็นน้องพ่อนะ พอสมัยอยู่ภูเจ้าก็ท่านก็เป็นพระน้อยพระหนุ่มอยู่สมัยนั้นหลวงพ่อก็เป็นเณร ยังหามน้ำขึ้นเขาด้วยกัน เณรน้อยก็ไปก่อนครูบาก็ตามหลังเพราะมันขึ้นเขาใช่ไหมล่ะ ถ้าให้เณรน้อยตามหลังไม่ได้ละเณรน้อยเหมือนมันมันต่ำอยู่แล้วก็ยิ่งหงายหลัง ครูบาก็ต้องตัวสูงอยู่ตามหลังเณรน้อยไปก่อนหามน้ำขึ้นเขาภูเจ้าก็กับหลวงปู่บุญเพ็ง พวกเคยอยู่เคย รู้จักมักคุ้นกันมายาวนานยาวนานทีเดียวนะ แต่พอมาถึงจุดโค้งสุดท้ายในท่านก็ได้มรณภาพ หลวงพ่อก็ได้เข้ามาเป็นประธาน จัดงานศพของท่าน หลวงพ่อก็บอกประกาศเลยแล้วว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ศรัทธาญาติโยมได้มา นอกเหนือจากถวายพระสงฆ์ไปแล้วจำนวนที่เหลือก็ควรจะ เตรียมพร้อมเพื่อมาสร้างพิพิธภัณฑ์หรือว่าเจดีย์ของหลวงปู่ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ กับคณะกรรมการศรัทธาญาติโยมจึงได้เก็บหอมหลอมเห็บหอมหลอมริบจตุปัจจัย ในงานศพของท่าน และกับปัจจัยที่ยังเหลืออยู่ก็รวบรวมกันได้ประมาณสักสิบกว่าล้านนะลูกหลานนะประมาณสิบหกล้าน คิดว่าเป็นไปได้ จึงได้ ร่วมรวมกันออกแบบหาผู้ออกแบบ เพื่อจะสร้างเจดีย์แต่ถึงยังไงก็ตาม คณะกรรมการก็บอกว่าหลวงปู่บุญเพ็งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวปู่ขาวเนี่ยเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงยังไงก็ทำให้เล็กกว่า แล้วก็ทำให้ต่ำกว่า เออเราจะไม่ให้สูงกว่าเจดีย์หลวงปู่ขาว แต่ให้เล็กกว่า แต่ให้ต่ำกว่า อันนี้ก็คือเราเน้นกับสถาปัตยกรรมที่ออกแบบ ท่านก็ออกแบบมาแล้วก็เป็นที่พอใจในระดับนี้แหละอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็น จากนั้นก็ได้ให้ นี่แหละท่านอัฐสิทธิ์เนี่ยนะ <laughs> เป็นคู่สัญญา ท่านเป็นสำนักพุทธอยู่หนองคายท่านก็เออเอา เอาท่านเป็น เป็นคู่สัญญา การก่อสร้างพวกเราก็เป็นให้การสนับสนุนเพราะจตุปัจจัยก็มีอยู่แล้วนะ นี่แหละลูกหลานเล่าเก่าให้ลูกหลานฟังจากนั้นก็มีคณะกรรมการหลายๆท่านรวมกัน ออกแบบมาก่อสร้างแต่หลวงพ่อก็อยู่ วัดป่านาคำน้อยนะคราวนั้นแต่พอสร้างขึ้นมาแล้วก็ ก็มีปัญหากันบ้างธรรมดาก่อสร้างท้าว่า เราไม่ควบคุมดีมันก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ก็ต้องมีปัญหา ผู้สร้างเขาก็อยากจะให้มันเร็ว แล้วก็พวกที่ก่อสร้างทำไว้ไม่ชำนาญงานพอก็ไม่รู้จะคุมงานยังไง ก็ทำให้งาน ตกหล่นไปบ้าง ก็พอโตมาก็เลยมาเปลี่ยน เอาทำงานใหม่ โตมาก็เนี่ยนะอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ได้เห็นแต่ยังไม่เสร็จนะลูกหลานข้างใน ยังตกแต่งยังไม่เรียบร้อย ก็จวนนั่นแหละจวนจะเสร็จเต็มทน แต่ที่ยังไงก็ไม่นาน เพราะอุปกรณ์ก็ มาพร้อมแล้วนะ แต่จุปจตุปัจจัยยังเหลือไหมยังขาดไหมถ้าหากว่าได้เพิ่มอีกก็จะดีเพราะจะได้ เหมือนกับ ถ้าหากว่า ถ้าเรา ได้เงิน อะไรคนโบราณเขาพูดว่านะ ถ้าหากว่าเรามีเงินแล้วได้ปลูกบ้านได้สวยงาม ขึ้นมานี่ก็ลักษณะนั้นแหละลูกหลาน ถ้าหากว่าเรามีจตุปัจจัย ขึ้นมาเราก็จงเอาจุดนั้นมาเพิ่มเอาจุดนี้มาเพิ่ม เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ยังยังขาดอยู่ ขาดตรงที่ว่าธรณีประตูหรือบันได เราจะต้องเอาใช้หินอะไร ถ้าเป็นธรรมดาหินล้างก็ราคามันจะถูก ถ้าหินเป็นขอบประตูธรณีประตูถ้าเป็นหิน ไว้แค่ละล่าเป็นก้อนไปเลยก็คงจะหลายเงินอีกนั่นแหละ คล้ายๆกับว่ามันมันมีส่วนเพิ่มเข้าไปอีก จุดนี้ก็คือจุดหนึ่ง ที่ วันนี้แหละตั้งแต่วันนี้แหละเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้าพวกเราจะได้รวบรวมจตุปัจจัย ทั้งหมดเนี่ยถึงจะมากหรือน้อยยังไง ศรัทธาญาติโยมหย่อนตู้เท่าไหร่นะ ก็จะเป็นเงิน จะเอามาสร้าง พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่บุญเพ็งเอามาจุดนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เราก็เอา มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดถ้ำกลองเพล เว้นเสียแต่ว่าผู้ศรัทธาญาติโยมโอนเข้ามา ถ้าโอนเข้ามาในเจดีย์หลวงปู่ขาวเราก็เอาเข้าเจดีย์ปู่ปู่ขาว ถ้าใครเอาโอนเข้ามาเจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งเราก็เอาเข้าหลวงปู่บุญเพ็ง ถ้าเขามาเป็นบัญชีส่วนกลางเราก็บูรณะปฏิสังขรณ์ วัดถ้ำกองเพลของพวกเรา นี่แหละวัดถ้ำกองเพลของเราก็สำรุดทรุดโทรมมาพอสมควรลูกหลาน ก็ได้มาริเริ่มกันนั่นแหละพวกที่อยู่ ประจำอยู่ถ้ำกองเพลคงจะรู้จะเห็นนั่นแหละว่า เราได้ซ่อมแซมอะไรบ้าง การซ่อมแซมทางนี้ทางนั้น เราก็ไม่ใช่ว่าเสกคาถาฟูดฟาดมาก็นี่นะศรัทธาญาติโยม จตุปัจจัยเงินของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมนี่แหละได้ร่วมร่วมกัน มาร่วมกันสร้างปฏิสังขรณ์และก็พร้อมกันวันนี้ ตอนเย็นวันนี้นะ พวกเราก็คงจะได้ขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์ บนรอบพระเจดีย์พอมีมีโต๊ะมีเต็นท์ สำหรับพระสงฆ์ คงจะมาจากจาตุรทิศก็คงจะมีอยู่บ้างแต่ถึงยังไงเราก็ไม่ได้นิมนต์เป็นทางการมากมาย เพราะเหตุไรเพราะว่า งานนี้เราถือว่าเป็นงานครอบครัว งานบรรจุอธิธาตุยังไม่ใช่งานใหญ่นะ แต่อีกต่อไปภายภาคหน้านะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะเดือนพฤษภานะ เดือนหกนะ เเราก็คงจะมีการฉลองเฉลิม สมโภชใหญ่แล้วทีนี้แปลว่า รับพี่น้องประชาชนทุกหัวละแห่งแล้วทีนี้แต่คราวนี้คล้ายๆว่าทำงานครอบครัวเราจะ เราทำยังไงในคณะสงฆ์ศรัทธาญาติโยมผู้รู้จักมักคุ้น ญาติสนิทมิตรสหายที่รู้จัก เคารพรักในองค์หลวงปู่มาร่วมมารวมกัน ร่วมกัน เก็บดูกหลังฝังดูกข้างลักษณะอย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นภาษาอีสานของเรานะ เก็บดูกหลังฝังดูกข้างให้คล้ายๆว่าเก็บ อัดเก็บกระดูกของท่านให้เป็นที่ทาง นี่แหละพวกเราก็ได้เก็บอธิธาตของท่านบรรจุ ในพระเจดีย์ในพระเจดีย์ขององค์หลวงปู่เมื่อวานนี่ แต่วันนี้แหละ ก็คงจะ สวดมนต์ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลในงานของหลวงปู่ จากนั้นพวกเราก็คงจะได้เก็บอัฐิธาตุของท่าน และกับรูปเหมือนของท่าน ประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็รอนะ เตรียมเตรียมการรอละทีนี้ รอไปเพื่อจะฉลองสมโภชใหญ่อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเดือนพฤษภาอย่างที่ว่าเดือนหกอย่างที่ว่านะนะ อันนี้ก็เล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟังแต่วัน นี้แหละ ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าขอเชิญนะ ที่รู้จักมักคุ้นรักเคารพในองค์หลวงปู่ ไม่ได้มีการกีดกันกันแต่ถึงยังไงก็ตามอย่างที่โฆษกได้พูดนะ ท่านเป็นสำนักพุทธนะสำนักพุทธกาฬสินธุ์นะท่านอัตสิทธิ์นะ ท่านเดี๋ยวนี้ท่านย้ายไปเกือบทั่วภาคอีสานย้ายจาก ยโสธรขึ้นมา จากหนองคายอุดร นครพนมท่านไปหมดนะ ท่านก็มาเนี่ยเป็นโฆษกให้พวกเรา แต่คณะกรรมการเขาก็ตั้งเป้าตั้งป้อมว่าจะมีการตรวจโควิดนะทุกวันนี้ก็ยังตรวจอยู่นะลูกหลาน เพราะนั้นให้ผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้ฉีดยา ครบกำหนดนะ เข็มสองเข็มอย่างที่ว่านะนะ ก็ให้ระเวียงระวังไม่ต้องเสียใจ ตามไม่จริงเขาให้ฉีดแล้วก็ต้องฉีดนะจะว่าไง ขนาดหลวงพ่อเอ็นเป็นหลวงปู่หลวงตาเนี่ย เขาให้ฉีดสองเข็มหลวงพ่อฉีดสามเข็มพุ่นนะ เพิ่มขึ้นอีกเข็มหนึ่งอีกต่างหากกลัวมันทำไมวะ เออมันฉีดยามานี่มันลูกกี่เข็มแล้วมันหากลัวมันทำไมวะ ถ้าว่าหลวง ศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลานตายหมดเนี่ยหลวงพ่ออินอยู่คนเดียวหลวงพ่ออินก็กลัวผีเขาเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ เดินไปที่ไหนก็งกงกนี่ตายนะคนตายหมดกูจะอยู่ยังไง เพอเพอเดินไปโดดก้อนหินตายกับเขาไปอีกใช่ ไม่ได้หากลัวทำไมวะเขาตายแล้วก็ต้องตาย เพราะนั้นลูกหลานเนี่ย ต้องเอาความคิดของหลวงพ่อไปคิดดูนะ เพราะนั้นหนูเราเขาฉีดให้ฉีดยาแล้วก็ต้องฉีดนะ เขาตายแล้วก็ต้องตายจะทำยังไงได้ ถ้าเขาไม่ตายเราก็ไม่ตายใช่ไหมล่ะ อันนี้ฉีดยาเขาก็ดูแล้วเขาว่าไม่ตายถ้าฉีดยาเขาไปแล้วนะ ถ้ามันเป็นเข้ามามันก็ลงไปถึงปอด ทางว่าไม่ฉีดยาเนี่ย ไวรัสตอนนี้มันจะวิ่งลงถึงปอดนะมันทำลายปอด แบบโบราณเขาเขาด่าเขาแช่งนะ หากินตับหากินปอดไป เออแปลว่าหาตอนนี้มาหากินปอดซะก่อนต่อไปมันจะจะกินตับนะลูกหลานนะ เออ นี่แหละพวกลูกหลานนะ ผู้ที่จะมาเข้ามา ถ้าเขาไม่ให้เข้ามาตัวเองไม่ได้ฉีดยาก็ไม่ต้องเสียใจใครรู้เลยรู้ได้เลยว่า ข้าไม่ได้ฉีดยาข้าไม่ต้องไปในงานนี้ เขาจะกีดกันเขาจะตรวจสอบนะ เราก็ไม่ต้องเข้ามาถ้ามาแล้วขายหน้าตัวเองใช่ไหมล่ะข้าไม่ได้ฉีดยานะ เขารู้ได้ยังไงโอ้เขารู้เก่งนะลูกหลานนะ เอาบัตรประชาชนแยงเข้าไปใน นั้นเท่านั้นแหละมันบอกก็มาเลย คุณฉีดยาสองเข็มหรือฉีดยาเข็มหนึ่งมันบอกในนั้นเลย เพราะว่าเขาเวลาฉีดยาเนี่ยเขาก็ เอาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะ เพราะนั้นเราจะเป็นหลอกเหมือนแต่ก่อนก่อนไม่ได้นะโกหกไปโกหกมาเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานคณะทาญาติโยมฟังนะ วันนี้แหละเขาจะใครจะเข้ามาเขาก็จะตรวจเข้มงวดกวดขัน จะมาอ้างอ้างหลวงพ่อไม่ได้นะ ผู้ข้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออินยังไม่ได้นะ หลวงพ่ออินก็ยังฉีดพ่อแรงสู่เจ้าจะไปอ้างข้าไม่ได้นะถ้าอ้างข้า สู่เจ้าก็ต้องฉีดเหมือนกับหลวงพ่อเนี่ยจึงอ้างได้ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นลูกหลานทุกคนเนอะที่หลวงพ่อกล่าวเล่ากล่าวให้ฟัง บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เราก็ต้องช่วยกัน เพราะใครๆก็กลัว ตัวเองไม่กลัวก็จริงอยู่แต่คนอื่นเขากลัวนะเพราะนั้นเขาต้องเกรงใจเขาบ้าง ในเมื่อเขาฉีดแล้วก็ต้องฉีดนะยา ยาทุกวันนี้เขาก็กลั่นกรองไต่ตองมาแล้วล่ะทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะเขาถามนะ จากลงมาจากสนามบินฉีดยาแล้วครับมีที่ฉีดยานะครับ ฉีดยาได้นะครับ ใครยังไม่ยังไม่ฉีดยาก็ไปฉีดยาได้เลยทุกวันนี้ เพราะยามันเหลือละทีนี้เหลือคนละ ไม่เหมือนแต่ก่อนก่อนหน้านี้มันยายังไม่เหลือคน โอ้แย่งกันต่างคนก็กลัวอีกต่างหากยังไม่มั่นใจว่ายาตัวนี้มันดีหรือไม่ดีนะ แต่ทุกวันนี้ก็ฉีดมาแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะลูกหลาน ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยบางคนพออาจจะแพ้บ้างนะ แต่ก็จะไปถือสาหานับมันเถอะธรรมดานะแต่บางทีเรา เราทานอาหารเนี่ยบางทีกินเปรี้ยวกินเผ็ดกินเค็มยังถ่ายท้องเราจะไม่เห็นว่าอะไรใช่ไหมล่ะ ฉีดยานี้นิดหน่อยแพ้นิดหน่อยก็เป็นไรไปนะ ไม่ถึงกับล้มกับตายไม่ถึงกับพิกงพิการ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังนะเป็นแนวความคิด สำหรับหลวงปู่หลวงตาให้แนวความคิดสำหรับลูกสำหรับหลานนะ แล้วก็พร้อมกันกับวันพรุ่งนี้ บิณฑบาตใหญ่เลยที่ลูกหลานเนี่ยประกาศได้เลยศรัทธาญาติโยมลูกหลานมา ทุกหัวละแหงมาเพื่อใส่บาตรทำบุญ เป็นงานใหญ่วันพรุ่งนี้แต่ที่ยังไง ก็หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ก็คิดเหมือนกันนะลูกหลาน คิดว่างานนี้เป็นทำไมหลวงพ่ออิน หลวงพ่อของเราคณะสงฆ์ของเราคณะกรรมการของเราจึงไม่จัดใส่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นวันธรรมดามันมายาก เป็นวันทำการทำงาน แต่หลวงพ่อกับคณะกรรมการก็คิดเหมือนกันแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำเอาวันไหนแต่ ทางคณะกรรมการเขาก็บอกว่าเอาวันนี้แหละเพราะมันว่าง ถามคนนั้นก็ว่างคนนี้ก็ว่างถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันไม่ว่างนะ เออหลวงพ่อว่างไหมเออหลวงพ่อเออเอาเลยลูกหลานว่ายังไงก็ว่าตามนั่นแหละนะเออหลวงพ่อก็พูดง่ายๆอีกเหมือนกันนะนะ จึงได้มีวันที่สิบสี่ สิบห้านั้นลูกหลานเป็นวันธรรมดา แต่พอมาคิดมาพิจารณาดูก็อืมถ้าวันธรรมดานะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ผู้ที่จะมาร่วมทำบุญก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า เป็นวันราชการใช่ไหมล่ะและอีกอย่างหนึ่ง โควิด โรคโควิดเมื่อกี้ก็หยุดยาวนาน พอหยุดยาวนานเสร็จแล้วเนี่ยกันมาทำงานก็ยังมาทะเลถลายลางานเขาอีกนะ เขาก็เกรงใจกันเหมือนกันนั่นแหละในการทำงาน เพราะนั้นถ้าข่าวนี้เอาเถอะนะลูกหลานนะ เป็นวันที่ว่าประเดิมหรือเป็นวันที่สตาร์ท หรือเป็นวัน ทำงานในครอบครัวเป็นงานที่ไม่ยิ่งใหญ่คล้ายๆเขาเก็บลูก เก็บลูก หลังฝังดูกข้างอย่างที่ว่านั่นแหละ เป็นเป็นการภายในครอบครัว แต่ครั้งต่อไปคราวต่อไปนะหลวงพ่อจะหา ถ้าฉลองเฉลิมก็คงจะเป็นวัน เสาร์วันอาทิตย์แน่นอนนะลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟังถ้าไม่เล่าไม่กล่าวลูกหลานก็คงจะคิดว่า หลวงพ่อของเราเนี่ยทำไมอ่ะจัดงานวันนี้วะนะ ทำไมไม่ ให้เปิดโอกาสให้ลูกให้หลานได้มาทำบุญบ้างนะ เราทำงานแบบทำบุญแบบว่างนะลูกหลานผู้ใหญ่ ผู้เกี่ยวข้องว่างนะทางกรุงเทพว่าง ทางนี้ก็ว่าง แต่ฟังฟังดูจะมีการแจก แจกเหรียญหลวงปู่อีกต่างหากถ้าลูกหลานมีสายสร้อยต่างหาก ผู้ใดมาเอามาเถอะคงจะแจกทั่วถึงกัน เตรียมเตรียมไว้พร้อมเหมือนกันนั่นแหละ หลวงพ่อก็ได้ยิน ศรัทธาญาติโยมทางกรุงกรุงเทพนะ จะแจกเหรียญหลวงปู่เป็นเป็นสร้อยนะ ดูดูกันหลวงพ่อเห็นเออก็ดีเหมือนกันนะว่ะ สวยงาม นี่แหละเป็นที่ระลึก ของหลวงปู่ของพวกเราเพราะนั้นวันที่ วันนี้วันพรุ่งนี้นะลูกหลานนะอันนี้หลวงพ่อบอกกล่าวแจ้งข่าว ผู้ที่อยู่ใกล้ก็ ที่ยังไม่ได้ยังไม่รู้ก็บอก กล่าวกันแจ้งกันทางโทรศัพท์ได้ง่ายแต่ผู้ที่ติดตาม สื่ออย่างวันนี้ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็คงจะกระจายไปพอสมควรอยู่ แต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ผู้ที่อยู่ทางไกล ก็ เเชิญ จตุปัจจัยเขานี่เป็นฝาก เปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีนะลูกหลานนะ กรุงศรีอยุธยา ที่จะที่จะที่จะนำมาใช้เจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งคราวนี้ครั้งนี้นะ เขามาเปิดบัญชีเมื่อวานวันก่อน แต่เป็นกรุงศรีอยู่ที่อำเภอนากลาง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะ ทางว่าผู้ใดอยากจะทำบุญเกี่ยวกับ เจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งคราวนี้ครั้งนี้ แต่เป็นยังไม่เสร็จนะ ที่ธรณีประตูบ้างที่บันไดบ้างที่ตกแต่งภายในที่ห้องอัฐบริขารนะ จะต้องได้ใช้จตุปัจจัยอยู่ ถ้าผู้ใดอยากจะทำบุญเออบัญชีไหนว่าที่ตรงๆหลวงพ่อพูดได้เลยว่าบัญชีกรุงศรีนะลูกหลานนะ กรุงศรีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูมันมีที่เดียวเท่านั้นนะ ธนาคารกรุงศรีอำเภอนากลางนะ ถามโทรศัพท์มาเลยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู บัญชีธนาคารกรุงศรีบัญชี ที่เปิดขึ้นมาเพื่อ ดูแลเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่บุญบุญเพ็ง เขมาภิรโตวัดถ้ำกองเพลบัญชีเลขที่เท่าไร ผู้จัดการเขาก็จะบอกให้ทันทีเลยนะนะ โอนเข้าบัญชีนั้นได้นะจากนั้นก็ เมื่อเข้าบัญชีนั้นแล้วนะเราก็จะได้นำมาใช้ ในการบูรณะ ที่ยังขาดเหลือขาดตกบกพร่องอยู่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนอะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบร่วมกันตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรนะทีนี้นะ แต่ถึงยังไงอย่าลืมนะลูกหลานนะเย็นวันนี้แหละ จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ ที่นั่นแหละบริเวณเจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็ง เมื่อเจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะมีการแสดงธรรม แสดงธรรมเทศให้ศรัทธาญาติโยมฟัง นี่แหละ นักเทศองค์ที่สองเนี่ยหลวงพ่อสามดวงนั่งอยู่ข้างๆหลวงพ่อเนี่ย นักเทศ เสียงดังฟังชัดองค์หนึ่ง แล้วก็องค์ที่สามต่อไปแล้วกันหลวงพ่อจำรัด ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนักเทศเหมือนกันนะเทศทั้งคืนก็ยังได้วันพรุ่งนี้นะนะเย็นวันนี้นะลูกหลานนะ มาฟังเทศฟังธรรมได้นานๆพวกเราได้มา สู่วัดวาศาสนานะ ตอนนี้ไป หลวงพ่อจะเป็นผู้พานำ ให้พรให้ศีลให้พรศรัทธาญาติโยมและลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสูยะธามณิโชติ ระโสยะถา ตุสาปาโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสี เลสานิ ปาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลากะโตเวปัสสนานัง อาเกบุเทปัสสนานังดาขีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรโกปัสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอาโยจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง ตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดาติเทภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา ตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพ สัมมาธรรมะ สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา